ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติม League of Legends ใช้เพียงแค่ Riot ID ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมบนเว็บไซต์ richmanshop.com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน หรือช่องทาง LINE Official @richmanshop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ เช่น Grab Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูกไว้ด้วยนะ เอาละไปสนุกกันเลย
เอาวะเพื่อน
ได้เหรอ
ไม่ได้ปะ ได้ได้ได้ เออ แต่ป่ามันอยู่เลสนะ
เดี๋ยวเราไป
ไม่เจอ
ไหวปะล่ะ
โอเค ไปไปไป
เอ๊ะไปเหรอ
อันนี้เพื่อน
เอาเลยเพื่อนก็ไปเหรอ
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
ตอนอยู่นะ
มันรู้ เฮ้ยมันไม่รู้ <laughs> มันไม่รู้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เห็นโลโคตรเยอะเลย
โลจะเยอะไปไหนวะนะ
อันนี้เพื่อน
เพื่อนตีมันดิโอเค เกือบละ
ตาชี
กำลังไป
ได้ได้ เอาปะ
เอาเด สวย
โอเคไป หรือแม่งติดกล้องวงจรปิด
มาสฮาวาย เอาได้ได้เอากลับไปเลย
ได้ได้ได้
เอาวายวาย
ได้นะเพื่อน
แปด โดนทุกคอมโบตายละ แอดมา มาเยอะแยะวะเนี่ย ระวังนะ แถวนี้มีดุ
ปล่อยสัตว์วิว โอ้เลยล่างระเบิด
โอ้จะได้เล่นไหมเนี่ยจินเกิดขนาดนี้ เฮ้ยชัดดาวน์แล้วชัดดาวน์แล้ว
ดาวได้ นัดสามนัดสี่
แล้วสี่ ตุ่ม
ตูม โอ้โหดูแม่งเดือดดูเลือด เซตก็เซตเลยวะ เซตแม่งก็ถอยเหมือนกัน ได้นะเพื่อนเรามานะ
เอาเดี๋ยว เอาไอ้นี่ตายแทนปะเนี่ย
โอ้โห
เป็นไง
โคตรแรง
ป๊าบ
เฮ้ย ออกตายแล้วเนอะ เราอยู่นะ
ได้เหรอ
เอาเดี๋ยวดิ
โอ้ยโอเค
สวย
ไปซะ
ก่อนได้
เอาเซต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 โห
เฮ้ย โดนดูด
โหอันนี้ไม่ไหวเด้อ ไม่ไหวไม่ไหวเจนแม่งแรง เราไปแยกดันเหนือ
ได้เลยเดี๋ยวเราก่อนให้
คอกมอซัพพอร์ต AP เฮ้ย
<laughs>
สายโป๊กสายโป๊ก มันน่าจะไม่ให้เอาเปล่าวะ
น่าจะปล่อย
เอ้ามันทำไมถึงปล่อยวะนะ
เฮ้ยปามเลือดเลือดน้อย
ป่าเลือดโลใช่ปะ
อ่าใช่ฮะ
เฮ้ยจินหลุด
เอามาละเพื่อน
โอเคแฟด
โอเคแฟต เฮ้ย
เฮ้ยถอยถอย
สองตัวนะ
โอเค
แกรันตีเลย
เอาได้นะ
เอามาละ
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย เอาจินได้ปะ
เราโดนล็อกอยู่
เฮ้ย เราแม่งพิวอะตัวมันพิว
ไปดีกว่า
จินไม่มีแฟดจินไม่มีแฟดโอ้โหโล
เฮ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันคิดอะไรอยู่วะนะ
มันตัวเดียวเหรอหรือว่ากี่ตัววะนะอ๋อ
เอาปะเรามานะ
เอาได้
มา
มันอยู่โกเลมอ่ะอันนี้
ไป
ไป
เอาเพื่อน
เดี๋ยวม
หมีอยู่หลังี นี่ไง กลับไป <laughs> กลับไป
คนแฟด จินมาวะเข้ามา
โอเค
ได้เหรอ ไปเพื่อน เอาชิบหายละ เยอะนะมาซาฮาติ
เอา
ก่อมา โอ้ไม่รอดวะ
ไปเลยเพื่อนไปเลย ที่คู่ดาว เฮ้ยได้ว่ะ บับให้
สวย
อืม
เฮ้ยมันอยู่คนเดียวเลย
เฮ้ย หลังเว้ย แต่มันดูดไปแล้วล่ะ
อ๋อ
ทันนะทันนะ
มันตันนานจังอะ ถอยดีกว่าไหม เตะสวย
ไปเลย
ก่อมาโอ้ไม่ทันวะ
ไปเลยไปเลย ไปเลย
มันเยอะเกิน
<laughs> ไม่ดีแล้วดีแล้วเพื่อนมีข้างหัว
โอเค อันติใครเป็นอันติใครว่างงไปหมดแล้วฮัลโหล
แม่งปล่อยหัวแล้วตอนนี้ เอาวะ
เฮ้ยสวย
ไป เอาเดี๋ยว เกมน่าจะขึ้นไปแล้วมั้ย
ผ่านละ
โอเค รอซ้อนจ้ะ เก็บมา
น่าจะได้นะ
ตาย เฮ้ย double kill
โอ้โหมินเนี่ยนมินเนี่ยนโอ้โหนิดเดียวไม่เป็นไรทันจัด
โบ๊ะเขาให้
แมนจัด
ไปอยู่นะ
ไหว
โอเค
มาดิเอาปะ
มี skill ปะเอาเดี๋ยว อ๋อ skill หมดเลย
โอ้ยเกือบเกือบดีนะมีดูดเลือด
คิวหมด
ชิวๆฟีดเลนได้เหรอ
คิว ผมขอนะ
ได้
มาเฮ้ยแม่งโดดใส่ด้วย
เฮ้ยทำไมมันโดดเข้ามาอย่างเงี้ย
แบบนี้ก็ตายเลยครับ เฮ้ย
เตะเลยเตะเลย
เตะแล้วเพื่อนเตะตอนมันเนี่ยตอนมันลงอ่ะ
โอเค กะว่าจะกลับบ้านออกคอมมูนิตี้ขาดอีก100ไง
อ๋อได้ได้ได้
ไม่ต้องแกล้งหรอกเราจะเคลียร์แบบนี้แล้วกลับแหละ
โอเค
ตรงนี้ว่า
แต่แม่งล่อตาล่อใจมากเลยเว้ย
อยากได้ก็มาถ้างั้นนะ
เอาวะ
เอาได้มันเปรี้ยวดี
อติเอสอติกี่วิอะ
15 วิ
16
เฮ้ยมาแล้ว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 
โอเค เปรี้ยวไหมเปรี้ยวเหรอ <laughs> จะไปไหน
ยาฮู
จะไปไหน
<laughs> มันเปรี้ยวเองช่วยไม่ได้
ลองก่อนเนี่ย ตอนกลาง เกมมา ช้ามัน เออ ตุยครับผม
ตัวละ150 แล้วเคสอะ
เอ้าเพิ่งมาไม่ใช่เหรอ เพิ่งมาไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ถ้าเจอเกมนี้เปลี่ยนไปเอาเกมเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีค่าหัวแล้วไอ้หมดอะ
ได้ได้
มาเดี๋ยว เดี๋ยวเกมมันมาเคาน์เตอร์
มา
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้าไปเลย go
ฆ่ามันวะ
ฆ่ามัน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 มันแฟด
มีให้ตายแล้ว
เอาไปเลยไปเลยให้เออ
ปอบ โอ้
อุ้ยล้างอันติเหรอ
ไป
รอดปะเนี่ย <laughs> เฮียเลือดเหลือนิดเดียว
เกือบตาย เฮ้ย โอเค
ได้เหรอ
สวย
มีเทเลนะมังกรเราไม่ปล่อยละตัวที่สาม
ได้ ตัวที่สามแล้ว
โฟกัสจิน
มาแล้วปะ
ได้ได้ หัวตรงไหนวะนะเทเลตรงนี้ละ
มาอีก
ระวังระวัง
ไปละ
เฮ้ยจินตายแล้ว
เพื่อนเก็บหมด
โอ้ยอารีมันเอาหมดเลย <laughs>
ไป
เฮ้ย
ตายปะเนี่ย
จิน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 
เพื่อนตามได้ปะ
ตามทันอยู่ทันอยู่
เอามา
เอ้าหายไปไหนแล้ววะ มันมีป้อมมาดิ ไม่ตัดก็ไม่ออกเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เอามา
โอ้
ไป ตายละ เรียบร้อย
มีวอร์ดปะวะ
โอ้ยเยอะว่ะไอ้ตรงนี้อะไร
เคส teleport ระวัง
ได้เฮ้ยเก็บ เก็บหมดสวย เฮ้ย เชี่ยโคตรแรง โคตรแรงเพื่อนขวาต้า ขวาต้า วับ โคตร โคตรสวย
เฮ้ยเพนต้าเพนต้าดิ
เฮ้ยได้ปะได้ปะ ต้องได้แล้วเลย เฮ้ย
เพนต้าสวยสวยสวย
สวย โคตรสวย
สวยเฮ้ยหวัดดี
อือหือโคตรแรง วะ
ได้เหรอไม่เอาไม่เอา
อ่า
เพื่อน <laughs> อุ้ยหลบสวยจัด หลบสวยมากหลบสวยมากถอยถอยถอย
หลบหลบหลบได้ไงวะหลบได้ไงวะ
เออหลบได้ไงวะถามจริงเมื่อกี้ ไม่มีใครดันล่างเลยเหรอ
ได้บนเลยก็ได้
โอเค โอ้ยโอ้ยกับดักเยอะโอ้โหจินแม่งวางกับดักโคตรเยอะ
อืม จะไปการล่างฮะ อือหือ
โคตรแรง
ยอมแล้ว
ยอมละจีจี
โคตรสวยอะเพื่อนเกมนี้